สวัสดีครับ จากร้าน เดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าเป็นเครื่องให้อาหารนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านเราเลย คือรุ่น EP60 นะครับ Made Captain นะครับ อ่า นี้หน้าตาเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อคุณลูกค้าได้เครื่องไป ตอนนี้เราจัดรายการโปรโมชั่นอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ เมื่อคุณลูกค้าได้ไปก็สิ่งที่ได้ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็คือตอนนี้เราโปรโมชั่นอยู่มีสายให้อาหารด้วยเนาะ สายให้อาหารตอนนี้เราโปรโมชั่นให้กี่เซตครับ
ใช่ ตอนนี้
ห้าเซตอ่า
ห้าเซตอ่าแล้วถุง
แล้วก็ตัวนี้อีก
ยี่สิบใบ
ยี่สิบ ใบเลยนะครับ ข้อดีของรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ก็คือมันเป็นเครื่องที่เครื่องให้อาหารที่สามารถใช้กับถุงที่ใช้แล้วทิ้งได้นะครับอ๋อตอนนี้ตอบโจทย์ในประเทศไทยเรามากเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็จะมีเสาน้ำเกลือแถมให้อีกหนึ่งต้น ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเราแถมให้เลยนะ อันนี้เราจะมาเริ่มวิธีการใช้งานก็คือ เมื่อคุณลูกค้าได้เครื่องไป คุณลูกค้าจะต้องทำการล็อก ล็อกเขาเรียกล็อกเครื่องให้เข้ากับเสาก่อนเนาะ อ่า จากนั้นก็เสียบปลั๊กไฟให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ต่อเข้ากับอุปกรณ์ เครื่องนี้ข้อดีของมันก็คือเมื่อการชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เอ่อยี่สิบสอง
ชาร์จ
ชั่วโมงเนาะการสี่ชั่วโมงชาร์จ
ใช่ค่ะ สี่ชั่วโมงชาร์จ แล้วใช้งานได้ยี่สิบสองชั่วโมง
อ่า สุดยอด อ่า คราวนี้เมื่อชาร์จแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเราควรเสียบไว้อย่างนี้
ถูกต้องค่ะ
นอกจากเราไปต่างจังหวัดหรือว่าไม่มีไฟฟ้าเราก็สามารถกินอาหารได้เนาะอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
โอเค เมื่อต่ออุปกรณ์เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราจะมีการวิธีการ อ่ะ ถอดสายออกก่อนได้ไหมครับ อ่า ลูกค้าจะได้ทำเป็นก่อนเนาะ
ได้ โอเค
คุณลูกค้านี่ตัวนี้จะเป็นเครื่องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สินค้าที่คุณลูกค้าได้รับตรงปกแน่นอน อ่า นี่อ่ะ นี่นะครับ ถุงนี้ดีบัสแล้วก็เรา calibrate ให้กับสายตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ สายก็คือชื่อว่าตัวนี้นะครับ made ของแคปตันโดยเฉพาะเลยนะ คุณลูกค้าห้ามใช้ยี่ห้ออื่น แต่ตัวนี้สามารถใช้ได้กับถุง Nutribag ได้ ซึ่งใช้แล้วทิ้งเนาะ โอเค อ่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนของการใส่สายเลยครับ คุณลูกค้าล็อกสายล็อกกับเสาน้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว
เริ่มต้น
จากนั้นเราเริ่มต่ออุปกรณ์แบบนี้เรียบร้อยเลยปั๊บนี่เข้ากับในนี้นะครับ
อ่า
อ่ะ เริ่มตอนขั้นตอนเลย
เปิดเครื่อง
เปิดเครื่องนะครับโอเคกดแช่ไว้นิดนึง
กดแช่ไว้นิดนึงนะคะ
มันก็จะขึ้นโลโก้มาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นมันขึ้นคำว่าอะไรครับเนี่ย โอเค
อืมอ่าตอนเนี้ย
อ่ะ เราให้เรากดทำไมคะ โอเคลงไปเลยนะครับ
โอเค ทัชสกรีน
การเปิดเครื่องนี้นะครับ โอเค
ได้
จากนั้นเขาจะมีการตั้งเนาะ การตั้ง rate ถูกไหมครับ
ใช่
การตั้ง rate ของเขาก็คือตัวนี้สาย
เราใส่กลับไป
อ่ะ เอาเลย เริ่มเลยครับ จากนั้นเราก็เปิดอะไรครับหน้าจออ่าเปิดอะไรเขาเรียกอะไรนะ
อ่ะ เปิดฝาหน้าประตูออกปุ๊บ
เปิดฝาอ่ะ
เปิด
เปิดฝานะครับ
อ่ะอันนี้เป็นกระป๋องนะคะ ต้องใส่ไปในช่องนี้
กระป๋อง แล้วใส่ในช่องนี้เลยใช่ไหมครับอ่า
ใช่ค่ะใส่ลงไปตรงๆ
ใส่เข้าไปเลยครับ
แล้วก็ยืดสายตัวนี้
จากนั้นเราก็ใช้พลังนิดนึง ม้วนเข้าไปปุ๊บ
อ่าปึ๊บปึ๊บ
แล้วก็ไปดึงไอ้ตัวล็อกนี้อ่า
นี่ให้มันอยู่ในล็อกนะคะ
เพื่อให้เข้าล็อกตรงนี้นะครับ อ่า ล็อกเสร็จปุ๊บ ทำไงต่อครับเข้าไปในเก็บอย่างนั้น
อ่าปิดเครื่อง
แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม จากนั้นเราจะต้องทำการตั้ง ก็คือตั้งการหยดของถังอาหารใช่ไหมครับอ่า
ใช่ค่ะ
rate พวกนี้คุณหมอจะตั้งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค เรา เราตั้งไว้ที่ สี่ร้อย ได้ไหม เราตั้งโจทย์ไว้นะครับ
ได้
สี่ร้อย อ่ะ
อ่ะ
จากการตั้งครั้งแรกเลยนะครับ อ่า สังเกตตรงนี้เขาเขียนว่า feed rate ก็คือการตั้ง การหยดใช่ไหมอ่าอ่าเอามือสัมผัสไปที่สามร้อยห้าสิบเลยครับ
ใช่ค่ะ ตึ๊บ
แต่ว่าเราตั้งโจทย์ให้ที่สี่ร้อยนะอ่าโอเคคุณแอดมินเริ่มทำเลยครับกดเลย
ได้ มา มาหน้านี้
มันจะเป็นหน้าจอที่เป็นระบบสัมผัสต้องแจ้งนิดหนึ่งนะครับคุณลูกค้ากดไปที่สามร้อยห้าสิบใช่ไหมคะอ่าคราวนี้เราตั้งไปที่สี่ร้อยอ่ะกดเลยทับเลยสี่ร้อยครับกดย้ำนิดนึงนะอ่ามันก็จะขึ้นเลยเห็นไหมครับสังเกตไหมอ่า
ใช่ อ่า
สี่ร้อยโอเคจากนั้นเสร็จปุ๊บเรากดโอเคตามเลยครับโอเคเห็นไหมครับมันก็จะกลับมาหน้าจอนี้เหมือนเดิมต่อไปเราจะมีการตั้งอะไรต่อครับ
ใช่ อ่าปริมาณอาหารในถุงนะคะ
อ่าเมื่อกี้เราตั้งการหยดแล้วใช่ไหมคราวนี้เราจะตั้ง
อ่า หยดแล้วค่ะ
ปริมาณอาหารในถุงนี้เราสังเกตตรงนี้ถุง Nutri-Bag เนี่ยมันจะบรรจุได้อยู่ประมาณห้าร้อยเนาะอ่าห้าร้อยเราก็มาตั้งตรงนี้เลยครับอ่าโอเคจากนั้นเราเริ่มตั้งห้าร้อยกดเลย
ใช่ค่ะใช่ห้าร้อย อ่า กดตึ๊บ
กดไปที่ตรงนี้นะครับสังเกตย้อนกลับไปอีกนิดนึงครับรบกวนย้อนกลับไปอีกนิดนึงโอเคเห็นไหมครับจะเขียนว่า
ได้
continuous mode มันคือการเขาเรียกอะไรตั้งตั้งถุงอ่าที่ปริมาตรอาหารในถุงว่าเท่าไหร่อ่ะกดสัมผัสเข้าไปเลยครับปุ๊บโอเคเดี๋ยวดึงภาพนะครับอ่ากดปุ๊บเห็นไหมครับหน้าจอนี้มันจะเป็นโหมดของที่เขาบอกว่า
ใช่ ใช่
continuous โอเคจากนั้นเขาตั้งไปที่ feed rate แล้วใช่ไหมสี่ร้อยเราตั้งโจทย์จากนั้น
ใช่ค่ะสี่ร้อย
วี ที B วี ที บี ดี อ่ะ
อ่ะ
ห้าร้อยเราสมมติว่าในถุงให้อาหารอันเนี้ยเป็นห้าร้อยห้าสิบแล้วกันอ่าเราก็กดตั้งไปเลยครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับมันก็จะมาหน้าจอนี้อีกเหมือนเดิม
อ่า จึ๊บ อืม
ครั้งที่สองแล้วนะมีการตั้งเกิดขึ้นอ้าวใส่ไปเลยห้าร้อยห้าสิบครับแต่จริงๆแล้วถุง Nutri-Bag เนี่ยมันแค่ห้าร้อยเนาะอ่าแล้วทำให้คุณลูกค้าดูเฉยๆ
ใช่ค่ะ ดูใช่อ่ะ
เมื่อเราตั้งเสร็จหรือให้เรากดโอเคปั๊บอ่าเรียบร้อยครับจากนั้นเราจะทอเราจะทำการสตาร์ทแล้วนะคันนี้เราต่ออุปกรณ์อะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างเข้าไปที่กระโปรงกระเป๋าอะไรเรียบร้อยเอ่อเราจะต้องบอกนิดหนึ่งว่าก่อนที่เราทำอะไรเราต้อง clamp ไว้ก่อนเนาะไอ้ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกความ
ใช่ค่ะต้อง
clamp ไว้อ่ะเนี่ยล็อกไว้อยู่นะเดี๋ยวคุณลูกค้าจะลืมไม่งั้นมันจะไหลระเบิดระเบ้อเลยโอเคจากนั้นเสร็จปุ๊บอ่ะกดสตาร์ทได้เลย
ล็อกไว้ เออ ต้องปลด
ปลดก่อนนะอ้าวลืมอ้าวปลดก่อนครับปลดปลดเพื่อให้มันไหลได้ครับปลด
อ่ะ อ่ะปลดก่อนนะคะอ่ะ อ่ะ
อ่านี่นะครับ
อ่าคราวนี้เราก็จะกดสตาร์ท
อันนี้กดสตาร์ทครับปึ๊บระบบสัมผัสนะครับอ่าเห็นไหมครับหน้าจอมันก็จริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดมันมีฟองอากาศตามสายเนี่ยเดี๋ยวเครื่องมันจะร้องเองนะครับถ้าเกิดมันมีฟองอากาศนะมันจะร้องตีดตีดตีดระบบมันจะร้องของมันเองแต่การแรกอ่ะคุณลูกค้าต้องมีการไล่สายก่อนนะอ่าไล่สายเดี๋ยวเครื่องมันจะฟ้องของมันเองครับอันนี้มันกำลังทำงานปกติอยู่นะเดี๋ยวมันจะทำ
ใช่
calibrate มันเองเห็นไหมครับสี่ร้อยที่เราตั้งโจทย์ไว้เนาะจื้ออ่าเครื่องเริ่มทำงานแล้วหมุนแล้วนะครับตามโจทย์ที่เราตั้งเลยนะอ่านี่ก็ถือว่าปกติแล้วเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้
ถ้าเกิดสมมุติเราไปห้องน้ำนะครับคนไข้ไปห้องน้ำหยุดกินอาหารสักพักหนึ่งเราจะทำไงครับ
กดนี่เลยค่ะ
บะกดได้ขนาดนั้นเลยสุดยอดกด stop หยุดได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอเคหยุดเลยอ่าเห็นไหมครับมันจะหยุดนะ
เดี๋ยวเ
กดสัมผัสหน่อยนิดนึงอ่าเห็นไหมครับ
หยุด
มันจะหยุดปุ๊บทันทีเลย พอมันหยุดปุ๊บเห็นไหมถ้าเกิดเขากลับมาอีกเราก็กดสตาร์ทแค่นั้นเองแหละครับ
ใช่ค่ะก็คือ
สุดยอด
กลับมาเรียบร้อยแล้วอ่ะให้ต่อ
อ่าเห็นไหมครับหน้าจอก็จะไปอยู่ในปกติ
อ่าแล้วก็รันต่อเลย
พอหน้าจอพวกนี้มันพร้อมเห็นไหมครับ จะแสดงเห็นว่า stop กับตัวล็อก ถ้าเรากลัวเราแบบกลัวเด็กเล่น เราก็สามารถล็อกได้เนาะอ่า
ใช่ค่ะ ล็อกได้
ตอนนี้นี่ดีมากเลยนะครับ
อ่า
ตัวนี้มันจะมีระบบที่แบบว่าทำอาหารที่หนืดแล้วก็อะไรที่เหลวหรือว่าอะไรเงี้ย
ได้
มันดีมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าระบบอะไรพอทราบไหม
สามารถปรับ ปรับสามารถปรับโหมดมันได้ว่าเป็นอาหารปั่นหรือว่าเป็นนมธรรมดาค่ะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้
อ๋อ อ๋อ โอเค อืม นี่ก็ทำงานปกติอยู่เนาะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดที่บอกว่า เฮ้ย อยู่ๆแล้วมีการคุณหมอสั่งมาด่วนว่า เฮ้ย เราอยาก เอ่อ ปรับเรทไปที่ สองร้อยห้าสิบ เราทำได้ไหม
ทำได้เลยค่ะก็คือ
เอาทำยังไงอะคะ
อยู่หน้าจอนี้ปุ๊บเรากดไปที่
อ๋อ เราอยู่แล้วปรับเรทตรงนี้เราก็สามารถกดแตะได้เลย
ลิส ใช่ค่ะแล้วก็เปลี่ยนได้เลย
มาคำนวณเองอีกเรียบร้อยเลยใช่โอเค
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ เริ่มเลยค่ะ เราตั้งโจทย์ไว้ที่ สองร้อยห้า เออ สามร้อยแล้วกัน อ่ะ ลดหน่อย อืม หมอบอกมาใหม่กระทันหัน อ่ะโอเคแค่นั้นง่ายๆเองเหรอครับ
อ่ะแล้วก็โอเค อ่าทำงานต่อได้เลย
สุดยอดหน้าจอมันก็ประมวลออกมาเองเรียบร้อยทำงานต่อเนื่อง
ใช่ค่ะเครื่องประมวลให้ทำงานได้เลย
โอ้โหสุดยอดมากเลย โอเค อันนี้ก็คือถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการหรือยังคะ หมดแล้วเนาะโอเค
เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของเรานะครับ ร้าน The Best มีจำหน่ายนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถทักไลน์ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ เป็น Open Chat คุณลูกค้าสามารถทักเข้าไปได้เลย จะมีแอดมินอยู่ประมาณ สามสิบ คน ทุกแผนกคอยให้บริการอยู่ ร้านของเราเนี่ยนะครับ เอ่อ ส่งลูกค้าถึงบ้านเลยเนาะ อ่าในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเราจะมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไปสาธิตให้ถึงที่บ้านเลยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ
ใช่ค่ะบริการ ใช่ ใช่
เวลาใช้ไประหว่างทางหรือว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น ร้านของเราบริการอย่างดีเลยก็คือจะมีเบอร์โทร The Best อุปกรณ์การแพทย์เบอร์โทรอยู่ตามนี้ หรือว่าคุณลูกค้าไม่เข้าใจเราจะมี คิว อาร์ code เนี่ยแปะไว้ตรงข้างๆนี้เลยนะครับ
ใช่
สังเกตเห็นไหมว่ารายละเอียดพวกนี้ The Best ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดเลยนะครับ ซื้อเข้าเมื่อวันที่เท่าไหร่ เลขที่บิลที่เราซื้อมาจากบริษัทเนี่ย เลขที่อะไร อันนี้จะหมายถึงความปลอดภัยของลูกค้าแล้วก็ความปลอดภัยของบริษัทด้วย ปลอดภัยในเรื่องของว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเกิดปัญหาเสียขึ้นมาทางร้านของเราเนี่ยเวลาเราไปคุยกับบริษัทใช่ไหมครับเออเราเป็นเลขที่บิลนี้เลขที่บิลนี้นะ ซื้อเครื่องไปตัวที่เท่าไหร่แล้วอ่ามันง่ายต่อการค้นหาเวลาเราคุยกันเราก็จะคุยกันรู้เรื่องเนาะอ่าคุณลูกค้าถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจก็สามารถทักเข้าไปได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเบสต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากครับ
ขอบคุณคร
สวัสัดีครับ
บ